เฮ้ยนี่มันเด็กนี่ เอ้ย โอ้โห ทำไมหนูมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวลูก ไม่เป็นไรนะแล้วนี่ พ่อแม่หนูไปไหนเนี่ยทำไมปล่อยให้หนูมาอยู่คนเดียวแบบนี้ โอ้ หิวใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะมา พีทลูกแม่ หิวใช่ไหมครับ มา เอานี่ไหมครับ เฮ้ยรถฉันจะเอารถฉันไปไหนอะเอามานะ เฮ้ย โอ้ย โอ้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 ลูกอะมาอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยถึงสักที แล้ว เราจะเอายังไงกับเจ้าหนูนี่ดีอะ ทำไมพ่อแม่หนูถึงใจร้ายขนาดนี้เอาหนูมาทิ้งกลางถนนนะลูก แต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเลี้ยงหนูเอง แต่ถ้าเราจะเลี้ยงเจ้าหนูนี่อ่ะเราก็ต้องไปซื้อของเด็กก่อนสิ แต่มันต้องซื้ออะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย นมเด็ก ผ้าอ้อม แล้วก็ของเล่น หนูรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา เฮ้ย สั่งเอาก็ได้นี่หว่าเกิดปล่อยให้ตาหนูนี่อยู่คนเดียวตกโซฟามาจะทำไง
แอน มอไซค์ใครแอน
เออ ฉันขโมยมา
ฮะ ขโมยมา แล้วลูกเราอะ ลูกพีชอะแอน
ลูกเรา อยู่กับหมอบิวอ่ะ ฉันทิ้งลูกพีชไว้กลางถนนอ่ะ แล้วหมอบิวมาเห็นอ่ะหมอบิวก็เลยอุ้มไปอ่ะ แล้วฉันก็ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของหมอบิวมานี่แหละพี่
แอนนี่ แอนทำบ้าอะไรอะ นั่นลูกเรานะลูกพีชมันลูกเรานะแอน
พี่ แล้วจะให้ทำยังไงเรา ตอนเนี้ยเงินเราอ่ะมีไม่มากพอที่จะซื้อนมกับผ้าอ้อมให้ลูกด้วยซ้ำอ่ะ ฉันคิดว่าถ้าลูกเราอยู่กับหมอบิวอ่ะ น่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อ่ะพี่ ฉันก็เลยทิ้งลูกพีชไว้อ่ะ พี่เดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ไปขายนะ แล้วเราก็ตั้งตัวกันใหม่แล้วเราอ่ะค่อยหาทางไปเอาลูกพีชกลับมานะพี่นะนะ นะ
แอนรู้ไหมว่าแอนทำอะไรลงไปอ่ะ แต่พี่ก็เข้าใจในสิ่งที่แอนทำนะ ทำไงได้ล่ะ เรามันไม่มีทางเลือก
ใช่พี่ เราไม่มีทางเลือกเราสองคนเนี่ยยอมอดได้แต่ลูกเราอ่ะพี่ฉันยอมให้อดไม่ได้หรอก
เอานะ อย่างน้อย ตอนนี้พี่ก็ สบายแล้วอะ อย่าคิดมากนะ
พี่งั้นพรุ่งนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ไปขายกันนะแล้วพอเรามีเงินแล้วเนี่ยเราค่อยหาอะไรขายกันนะพี่นะ พี่ลูกแม่ แม่ขอโทษนะ พีน แม่ขอโทษ
นอนไม่หลับใช่ไหม พี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
พี่ ฉันคิดถึงลูกอ่ะ
พี่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันแอน
พี่ ตอนเนี้ย ลูกเราอ่ะเขาคงสบายดีใช่ไหม เขาคงไม่นอนร้องไห้ใช่ไหมใช่ไหมพี่ใช่ไหม ฮะ
พี่คิดว่า หมอบิว เขาคงดูแลลูกเราได้ดี เราทำเพื่อชีวิตลูกดีขึ้นนะ อย่าคิดมากเลยแอน นอนนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะได้เอามอเตอร์ไซค์ไปขายกันไง นะ
พี่ลูกเราต้องไม่ร้องไห้ใช่ไหม ฉันคิดถึงลูกอ่ะ
นอนเถอะแอน
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
เออเพอิญพวกเราจะเอามอเตอร์ไซค์มาขายอะครับ รบกวนคุณดูให้หน่อยได้ไหมครับว่าขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คุณคะ พอจะขายได้ไหมคะ ราคาสักประมาณเท่าไหร่อะคะ
สภาพรถยังดีอยู่เลย ฉันให้ไป30,000แล้วกันค่ะ
30,000ก็ เหมาะสมดีนะครับ ตกลง ผมขายครับ
พีท ลูกพีท
ขายนะแอนนะ แอน
พีท
แอน แอน
ฮะ เออพี่ว่าอะไรนะ
พี่บอกว่าทางร้านเขาให้30,000อ่ะ ตกลงขายเนาะ
พี่ ไม่อะฉันไม่ขายแล้วอะฉันทำไม่ได้อะ ขอโทษนะคะฉันขายให้ไม่ได้แล้วอะพี่ไปกันเถอะไปไปไปเร็ว
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปพี่ ลูกแม่ พีท
อะไรของเขาวะ เสียเวลาทำมาหากินจริงๆเลย
แอน ทำไมไม่ขายรถแล้วล่ะ
พี่ ฉันว่าฉันจะไม่ขายรถแล้วอะ ฉันจะเอารถไปคืนหมอบิวอะ แล้วเราก็ไปรับลูกอะมาอยู่ด้วยกันนะพี่นะนะฉันทำไม่ได้อะฉันทำไม่ได้แล้วอะนะพี่ไม่โกรธฉันใช่ไหม
พี่จะไปโกรธแอนได้ยังไงล่ะ พี่ก็คิดถึงลูกเหมือนกัน
ตาหนูตื่นหรือยังนะ ใครมา เฮ้ย พวกคุณ นี่พวกคุณรู้จักบ้านฉันได้ไงอะ
เออ ฉันมีอะไรจะสารภาพอะค่ะ
ถ้างั้นเข้าไปคุยในบ้านฉันก่อนค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ พวกคุณมีอะไรจะสารภาพเหรอคะ
ฉันขอโทษนะคะหมอบิว ที่ขโมยมอไซค์หมอบิวไปอะ แต่ว่า ฉันเอามอเตอร์ไซค์มาคืนหมอบิวแล้วนะคะ แล้วฉันก็ขอลูกของฉันคืนด้วยค่ะ
อะไรนะคะ เด็กคนนั้นเป็นลูกของพวกคุณเหรอ แล้วทำไมคุณถึงทิ้งลูก แล้วก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ฉันไปอะคะ
คือว่า ผัวฉันนะคะ เมื่อ2 เดือนที่แล้วเขาตกงาน เราสองคนไม่มีเงินเลยอะค่ะ และคิดว่า ไม่สามารถเลี้ยงตะพีทให้ดีได้อะค่ะ ฉันก็เลย ขโมยมอไซค์หมอไป กะว่า เอามอเตอร์ไซค์ของหมอไปขาย แล้วก็เอาเงินมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อะค่ะ แต่ว่า
แล้วลูกคุณนะคะ คุณไม่เป็นห่วงลูกคุณเลยเหรอ
ห่วงสิครับ แต่พวกเราคิดว่า ตาพีชจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะเพราะว่า คุณหมอเป็นคนดีอะครับ
เอาเป็นว่า ฉันจะไม่แจ้งตำรวจก็แล้วกัน เพราะว่าพวกคุณเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มาคืนฉันแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะหมอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ
แต่พวกคุณต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะ
ค่ะ ฉันสัญญาค่ะ ฉันจะไม่ทำอีก แล้วตะพีทลูกฉันนะคะ อยู่ไหนแล้วคะคุณหมอ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
พี ชแม่ขอโทษนะลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่ทิ้งลูกอีกแล้วพีช
พ่อก็ขอโทษนะลูก พีท พ่อรักพีทนะ
ตอนเนี้ยค่ะ ที่คลินิกของหมอกำลังเปิดรับแม่บ้าน ถ้าคุณสนใจจะ
สนใจค่ะ สนใจค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ ตอนกลางวันเนี่ยหมอจะช่วยเลี้ยงลูกให้คุณ คุณก็ทำงานไปค่ะ ส่วนคุณ ตอนนี้ที่คลินิกเนี่ยยังไม่มีรับสมัครรปภนะคะ ไว้ถ้ามีหมอจะรีบบอกเลยนะ <laughs> ในระหว่างนี้หมอจะให้คุณเป็นพนักงานเดินเอกสารรายวันไปก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ คุณหมอเป็นคนดีจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่มีงานทำแล้วนะลูก แม่กับพ่อไม่ตกงานแล้วนะลูก พ่อค้าจ๊ะ ฉันอยากได้ผักตะกร้านี้ทั้งหมดเลยอะจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อ ทั้งหมด50 บาทอะครับแต่ว่าผมคงขายให้คุณไม่ได้แล้วนะครับตะกร้าเนี้ยมีคนจองไว้แล้วครับเสียใจด้วยนะครับ
เออเหรอคะ เออถ้าอย่างงั้นฉันให้100ค่ะ
อ๋อไม่ได้จริงๆอะครับผมต้องให้สิทธิ์กับคนที่จองไว้ก่อนนะครับ
พ่อค้าคะ ฉันมาเอาผักที่จองไว้ทั้งหมด50 บาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผักอยู่ในตะกร้านี้เลยครับ
เออเดี๋ยวก่อนพ่อค้าฉันก็ต้องการผักตะกร้านี้เหมือนกันน่ะ ฉันให้เลย800
นี่คุณผักตะกร้าเนี้ยฉันจองไว้แล้วนะ
จองเจิงอะไร ไม่เห็นมีป้ายแปะไว้เลย ฉันก็ต้องการผักตะกร้านี้เหมือนกันน่ะ ถ้าอย่างนั้นให้พ่อค้าเขาเป็นคนตัดสินกันแล้วกัน ว่าพ่อค้าเนี่ยจะเลือก800หรือว่าเลือก50 บาท
เออเออ <chuckles>
ฉันให้1,000
ฮะ หน่อยนางนี่คงรู้เหมือนกันสิ ว่ามีโทรศัพท์ iPhone อยู่ในนี้ เออถ้าอย่างนั้นฉันให้2,000เลยพ่อค้า
ฉันให้2,000
นี่จะสู้ฉันเหรอ ฉันให้5,000เลยพ่อค้า
เออใจเย็นกันก่อนนะครับมันก็เป็นแค่ผักเองอะครับ <chuckles>
ก็ฉันจะเอาอ่ะ5,000ไม่พอเหรอพ่อค้า ถ้าอย่างนั้นฉันให้8,000เลยพ่อค้า
งั้นฉันให้9,000
ถ้าอย่างนั้นฉันให้10,000เลย จะสู้อีกไหม
เออฉันยอมก็ได้
ยังไง10,000ก็คุ้มว่ะได้ iPhone มาตั้ง2เครื่องเนี่ย
ยังไงก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไอ้คนแบบนั้นมันไม่ฉลาดหรอกเธอได้เก่งมากเลยนะกี้ ไอ้ <laughs> อ่ะนี่ สองสามส่วนแบ่งเธอ3,000
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย เรียกใช้ฉันได้อีกนะจ๊ะ
เฮ้ยได้ทั้ง2เครื่องแน่ เอ้า อย่าบอกนะว่าพังอ่ะ หรือว่าแบตหมดวะ อย่าพังนะลูกอย่าพังนะ แล้วโทรศัพท์ฉันมันหายไปไหนวะ จะโทรบอกผัวซะหน่อยว่าได้โทรศัพท์มา2เครื่องฟรีๆเลย เฮ้ย หายไปไหนวะ เอ้า มันหายไปได้ยังไงอะตอนแรกมันก็ยังอยู่ที่ตัวฉันเลยนี่หว่า เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย นี่มันรูปฉันนี่ แล้วมันไปอยู่ที่มือถือเครื่องนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ย มือถือของฉันจริงๆด้วยอะ ใช่จริงๆด้วยอะ นี่มันมือถือของฉันอะอย่าบอกนะว่าฉันโดนหลอกให้ซื้อโทรศัพท์มือถือของตัวเองอะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ แล้วไอ้พ่อค้านั่นน่ะมันเอาไปตอนไหนทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องอะ อย่าบอกนะว่า อะไรเนี่ย นี่ แกเดินบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะของฉันหล่นหมดแล้วเนี่ย
เออขอโทษครับ
เฮ้ย
ผมขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
โอ้ยแว่นฉันแตกไหมเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะครับ
โอ้ย มันเจ็บไหมเนี่ย มีตาเนี่ยก็หัดดูบ้างนะ
ขอโทษจริงครับขอโทษครับ
ว่าอะไรก็ไม่รู้ เจ็บหมดเลย ถึงว่าล่ะหน้าไอ้พ่อค้าขายผักเนี่ยมันคุ้นๆที่แท้มันก็เป็นไอ้โจรที่แกล้งมาเดินชนฉันนี่เอง ไอ้ชั่ว โอ้ย เครื่องนี้ก็พังเหรอเนี่ย นี่ฉันเสียเงิน10,000เป็นค่าโง่เหรอ แบบนี้ฉันยอมไม่ได้ฉันยอมไม่ได้หรอกฉันต้องไปเอาคืนไอ้พ่อค้าหัวหมอนั่น
อะไรครับ
อืม เออพ่อค้าคะฉันขอซื้อผักนี้ทั้งตะกร้าขายเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อผักตะกร้าเนี้ย50 บาทครับแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับพอดีมีคนจองไว้แล้วอะครับโทษทีครับ
อุ๊ยงั้นฉันให้200เลยขายให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้จริงๆนะครับพอดีว่าผมต้องขายให้กับคนที่เขาจองก่อนนะครับ <chuckles> ขอโทษด้วยนะครับ
ผักตะกร้าเนี้ยฉันจองไว้เองอะค่ะ50 บาทเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อใช่ครับ50 บาทครับอ่ะนี่ครับ
อุ๊ยอย่าเพิ่งขายสิจ๊ะพ่อค้าอุ๊ยเดี๋ยวฉันเนี่ยให้เลย800คุณก็เลือกเอานะกันว่าจะเอาของใคร
เนี่ยคนจะแข่งราคากันแบบนี้เลยเหรอ งั้นฉันให้1,500ฉันต้องการใช้ผัก
หืมฉันก็จำเป็นเหมือนกันเอาไปเลยค่ะ3,000
เออ <chuckles>
ฉันให้5,000
7,000
9,000
เออคือคุณลูกค้าใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเถียงกันนะครับ <chuckles>
งั้นฉันให้เลย10,000
เฮ้ยคุณมันก็แค่ผักเองนะจะมาแย่งอะไรกันเนี่ยอ่ะคุณเอาไปเถอะฉันไม่ซื้อผักอย่างอื่นก็ได้
เออมีอะไรหรือเปล่าครับ
เงินฉันหาย หายไปได้ยังไง
อ้าวคุณงั้นฉันซื้อแทนนะ
ไม่ได้นะคะ คุณพ่อค้าคะ รับโอนไหมคะ
อ๋อรับครับรับแต่ว่าเป็นสแกนนะครับ
แหม ไอ้โจรชั่วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉันแกเจอดีแน่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจฉันขอแจ้งความอะค่ะมีไอ้พ่อค้าหัวหมออะค่ะมันมาขายผักอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน BSC มันหลอกขโมยเงินขโมยโทรศัพท์แล้วก็มาขายอัพราคาต่อค่ะคุณตำรวจ ค่ะค่ะค่ะ เสร็จฉันแน่ โอ้ย เป็นคนแก่เนี่ยก็แบบเนี้ยเนาะเดินนิดๆหน่อยๆก็ปวดหลังปวดขาไม่เห็นมีลูกหลานเนี่ยไปรับไปส่งสักคน เฮ้ยเป็นคนรวยเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆ
ไอ้แก่ น่าสมเพชคอยดูนะท่านจะปล้นให้หมดตัวเลยเอาให้ไม่มีเงินเนี่ยไปฝากลูกหลานเหลนโหลนเลย
โอ๊ยเฮ้ยหยุด จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
ปล่อยนะไว้นางแก่
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาได้ไงวะ
คุณโดนจับข้อหาลักขโมยและหลอกลวงผู้บริโภคครับ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยนี่มันลูกค้าคนนั้นนี่เฮ้ย
พอจะเข้าใจหรือยังฮะไอ้พ่อค้าหน้าโง่ ใช่ฉันคือลูกค้าที่โดนแกหลอกทีเนี้ยแกโดนหลอกบ้างเนี่ยรู้สึกยังไงล่ะฮะ
ไม่จริงหรอกครับคุณตำรวจคือผมเนี่ยก็แค่วิ่งมาแล้วบังเอิญไปชนผู้หญิงคนนี้แล้วจากนั้นน่ะมือผมมันก็ไปเกี่ยวสร้อยเองอ่ะผมไม่ได้ขโมยนะครับ
แต่ผมก็แอบอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วนะครับแล้วผมก็เห็นคุณอ่ะจงใจคว้าสร้อยทองของผู้หญิงคนนี้เอางี้ดีกว่าไปคุยกันที่โรงพักเถอะครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าแกคิดว่าหลักฐานเนี่ยมันยังไม่แน่นพอแกดูนี่
เฮ้ย ไม่เห็นมั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ย
ก็ฉันไม่ได้โง่เหมือนแกไง คุณตำรวจคะ จับมันไปเลยค่ะ เอามันเข้าคุกหัวโตไปเลย
ครับคุณผู้หญิง หลักฐานแน่นขนาดนี้ ยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
ไอ้ปล่อยฉันนะเว้ยตำรวจบ้าเอางี้แกอยากได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่แกบอกฉันเดี๋ยวฉันแบ่งให้เลยโอเคไหมแต่ตอนนี้ปล่อยฉันไปก่อน
ผมมีคุณธรรมมากพอ คุณเองก็มีบ้างก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาโดนผมจับแบบนี้
โถ่ยแกอย่ามาสั่งสอนฉันปล่อยฉันเดี๋ยววะ
นี่แหละ คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเจ๋ง สุดท้ายเนี่ยก็ทำมาหากินแบบไม่สุจริต แกก็ต้องไปนอนคุกแบบนี้แหละ
โอ้ย เจ๊นี่